<coughs> ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
มาเล่นเกม อาร์ F ไอ FL Legend นะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันโปรนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาลองแต่งรถกันนะครับโดยการใช้โค้ดเนาะคนอื่นนะถ้าจะเอาโค้ดมาใส่เนี่ยเราต้องมีสล็อตค่อนข้างเยอะนะ layer ตรงเนี้ย ต้องมีอย่างน้อยแบบสี่ร้อยอ่ะเออต้องแบบกดบวกไปเรื่อยเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่เป็นปัญหาเพราะเราโปรอยู่แล้วไง แต่ว่ามันก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับแล้วก็จะเอาโค้ดมาใส่เนาะวันนี้ผมจะมาแต่งเป็น แม็กควีนนะฮะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะดูดีหรือเปล่านะเราดูกันวันนี้ก่อนนะครับ ก็โค้ดมาใส่เนาะ import ไปแล้วก็วางโค้ดนะครับแล้วกด นี่ไหม ก็ได้เป็นลาแม็กควีนมาแล้วนะครับซึ่งถ้ามันดูแปลกๆเนี่ยทำไมมันดูไม่เต็ม โอเคเวลาเราต้องเอานี่ไปก่อนว่า Windows ก่อนว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะลองเอา Windows มาสิหน้าต่างนะครับ import มา ไอ้ลิงก์แจกนะผมจะเอ่อเอามาแจกต้องใส่เพิ่ม โอ้ตรงนี้หน้าต่างเยอะมากแน่ๆเลยเนี่ย Creator นี่คืออะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Creator ผู้สร้าง Windows โอเค Import ใส่ไป เฮ้ยมันมันเป็นอย่างงี้วะผมใส่รถผิดคันเหรอ มันบอกว่ามันต้องเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คันไหนวะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ก็คันนี้ปะ มันก็คันนี้นี่ ใช่ไหมมันก็คันนี้นี่ครับผมใส่ผิดวะ รู้อะไรมันมันต้องวางอะไรก่อนอะไรหลังหรือเปล่าอะเคลียร์ก่อนดิ ไปเดี๋ยวไปหาดูรถก่อน ว่าน่าจะเป็นผิดคันนะเพราะว่ามันก็เป็นคันนี้แหละ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น F F มันก็คันเมื่อกี้แหละ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยมันก็คันนี้แหละนะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น โอเคไม่เป็นไรเราแต่งใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอา Windows ก่อนปะ อ่ะผมจะลองเอา Windows มาก่อนนะครับ ไปที่ Body ไปที่ที่ Import ทำไมตามันอยู่นี่วะ งงวะ มันอ้อมปรับได้ดิ แล้วทำไมได้ทำไมมันปรับเป็นหน้าต่างไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ยทำไมไม่เห็นเหมือนในที่เขาทำเลยวะ เดี๋ยวนะอ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว เราน่าจะใส่ผิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว cancel เรามาที่ตัวนี้ก่อน เอ่อเรามาแต่งหน้าต่างก่อนนะ Windows Body น่าใช่นะเพราะเราต้องแต่งหน้าต่างก่อนนะครับ ซึ่งหน้าต่างเราต้อง ต้องแต่งยังไงหน้าต่าง สีตัวนี้เหรอ ใช่เหรอวะ basic แล้วหน้าต่างมันทำยังไงวะ เพราะหน้าต่างมันก็แบบ มันก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยดิ เพราะว่ามันไม่ใช่คันนี้ป่ะคนดู วันที่คิด มันคือคันไหนวะ มันจะมีรูตรงกลางเนี่ย ไม่ใช่คันนี้หรอ ลองเปลี่ยนคัน รูตรงกลาง คันนี้หรอ คันนี้ก็มีสิทธิ์ลองคันนี้ที่ผมมีซื้อมาแล้วนะ แล้วก็แบบว่า อ่าคันนี้ การาด import อึบ อึบอึบต้องใช้เท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่ดู เอาเราเอาสักร้อยไว้ก่อนแล้วก็เอาหน้าต่างมาใส่ก่อนนะครับ import อึบอึบอ๋อเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย แปลกๆ มันก็เป็นจะสั้น ทำไมเฮียแกเป็นอย่างงี้ล่ะ ทำไมตาเป็นอย่างงี้เดี๋ยวผมเอาคันอื่นแล้วกันแม็กควีนไม่น่าไหวละเพราะว่าแม็กควีนไม่ไหวละเดี๋ยวปัดตอนกัน โอเคเอาคันนี้ดีกว่าเราจะแต่งเป็นสกายไลน์ดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้แม็กควีนนี่ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะนะแม็กควีน โอเคไปที่ body ครับผมเราจะใส่ body กัน เราจะ layer เยอะไหมวะ ต้องใช้โอ้หกร้อยเหรอ ก็พระเจ้าหกร้อยนั่นกดตาเหลือกเลยเนี่ย หกร้อย layer นะครับผมต้องใช้หกร้อย layer เลยเหรอ เยอะจังไป เยอะเกินไปเปล่าวะ ไม่เป็นไรเพื่อความเพื่อรถที่เฟี้ยวนะครับเราก็ จะทำได้หมดนะครับเดี๋ยวเราตัดไปก่อนที่ผมเพิ่ม layer เสร็จก่อนแล้วกัน โอเคครับมาเราจะมาใส่ใหม่นะครับเพราะ ก็ไปเพิ่ม layer มาเรียบร้อย นี่ครับผมสกายไลน์ของเรา มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหมือนเป๊ะต้นฉบับ นะ โอเท่อะ ใส่เลยเดี๋ยวผมจะ save รถไว้เลยแล้วกันนะเผื่อได้ใช้นี่โอ้โหเท่เกินน้อง ดูดิรายละเอียดรายละเอียดครับ นี่ โอเคมาครับเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ได้แค่นี้แหละสโก้ครับผมไป ดูความเฟี้ยวของรถสกายไลน์ของเรานี่โอ้โหแล้วมุมกล้องมันทำอะไรเนี่ย นี่โอ้โห เฮ้ยทำไมกระบะมาเปิดงั้นนะ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย